ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตอนที่สามร้อยหกสิบเจ็ด ตื่นเถิดลุกขึ้นเถิด มาทำความประเสริฐให้เกิดขึ้นแก่ตน และเกื้อกูลแก่เหล่าสัตว์ บุคคลพึงรีบขวนขวายในความดี พึงห้ามจิตเสียจากบาป เพราะว่าเมื่อบุคคลทำความดีช้าอยู่ ใจจะยินดีในบาป นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตถุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตถุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตถุสาสเน ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ปาณาติปาตาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ปิสุนาวาจาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิพลุสวาจาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสัมปัปปลาปะเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมิจฉาอาชีวาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิข้าพเจ้าขอสมาทานอาชีวัฏมากศีลตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบันบูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุดปาณาติปาตาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอทินนาทานาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอพรัมมจริยาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยะมัชฌปมาทฐานาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิวิกาลโภชนาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามินัจจคีตวาทิตวิสุกทัสนาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมาลาคันทวิเลปนะธารณะมันดนะวิภูสนฐานาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอุจจาสยนะมหาสยนาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิชาตะรูปะรัชตะปฏิคหนาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิข้าพเจ้าขอสมาทานศีลสิบประการนี้ตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบันบูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุดขอเจริญกุศลกรรมบทสิบงดเว้นจากอกุศลกรรมบทสิบเจริญบารมีสิบเจริญบุญญากิริยาวัตถุสิบเจริญโพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดประการอันประกอบด้วยสติปัฏฐานสี่สัมมาปัฏฐานสี่อิทธิบาทสี่อินทรีย์ห้าพละห้าโพชฌงค์เจ็ดอริยมรรคมีองค์แปดเพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบันบูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ท่านผู้มีบุญมากทั้งหลายก็คงตื่นกันขึ้นมาแล้วนะคะเพื่อก้าวเดินและก้าวตามพระธรรมคำสอนของพระบรมศาสดาผู้สูงสุด ซึ่งเรานั้นได้ขวนขวายเพื่อจะศึกษาพระสัทธรรมให้ถูกต้องถูกตรง เพื่อเป็นปัจจัยในการกระทำกิจแทงตลอดในอริยสัจสี่ให้เกิดขึ้นในชาติปัจจุบันนี้ให้เร็วที่สุดนั่นเองนะคะ ซึ่งขณะนี้เราก็ศึกษาในคัมภีร์วิสุทธิมรรคสมาธินิเทศในธาตุกรรมฐาน และกล่าวมาจนถึงอานิสงส์ที่กำลังจะจบแล้ว ในอานิสงส์ข้อที่ห้านั้น กล่าวถึงว่าในการอบรมวสีด้วยญาณจริยาสิบหกและสมาธิจริยาหก เป็นฌานในนิโรธสมาบัตินั้น ก็เป็นปัจจัยให้น้อมมาศึกษาร่วมกันในเรื่องของจริยาหก ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญว่าหากเรารู้ชัดในจริยาหรือจริตนิสัยอันเกิดจากการสั่งสมมาในอดีต อันเป็นไปในกรรมต่างๆที่ได้สั่งสมมาต่อเนื่องยาวนาน จึงเป็นปัจจัยให้มีอุปนิสัยที่แตกต่างกันออกไป อันประกอบด้วยจริตหกแบบใหญ่ๆ แต่อาจจะมีการปะปนหลากหลายนะคะ ซึ่งอาจจะกล่าวได้เลยว่ามีจริตตามจำนวนของเหล่าสัตว์นั้นเอง ซึ่งในจริตทั้งหกแบบใหญ่นั้น แต่ละจริตก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียแตกต่างกันออกไป เมื่อเราได้ศึกษาดีแล้วว่าตนเองมีจริตแบบใด อยู่บ้างก็จะสามารถนำไปประยุกต์ปรับปรุงแก้ไข ในด้านที่ไม่ดีให้ลดน้อยลงจนหมดไป และพัฒนาในด้านดีให้เพิ่มขึ้น เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในคุณธรรมต่างๆ เพื่อน้อมนำไปสู่การปฏิบัติในการที่จะแทงตลอดในอริยสัจสี่นั่นเองนะคะ ในข้อแรกที่เราศึกษากันไปแล้วคือ ราคะจริต ทั้งที่เป็นจุดอ่อน จุดแข็ง และวิธีการแก้ไขไปแล้วค่ะ ส่วนในข้อที่สองคือโทสะจริต ลักษณะคือจิตขุ่นเคือง โกรธง่าย คาดหวังว่าโลกต้องเป็นอย่างที่ตัวเองคิด พูดตรงไปตรงมา ชอบชี้ถูกชี้ผิด เจ้าระเบียบเคร่งกฎเกณฑ์ แต่งตัวประณีตสะอาดสะอ้าน เดินเร็วตรงแนว ซึ่งจากการที่เราศึกษามา เราก็คงจะรู้ชัดมากขึ้นแล้วใช่ไหมคะว่าเราจะต้องการคาดหวังอย่างหนึ่งอย่างใดนั้น ไม่ใช่ฐานะที่จะเป็นไปได้ เพราะทุกขอริยสัจนั้นอาศัยปัจจัยมากมายเหลือเกินนะคะ โดยเฉพาะกรรมในอดีตและในปัจจุบันนั้นย่อมเป็นปัจจัยโดยอาศัยทั้งกาลคติอุปธิและประโยคะที่เป็นสมบัตินั่นละค่ะ จึงพอจะเกื้อกูลให้ได้รับประโยชน์ตามที่ตนต้องการได้บ้างนะคะ ในเรื่องของจุดแข็งในคนโทสะจริตนั้น อุทิศตัวทุ่มเทให้กับการงาน มีระเบียบวินัยสูง ตรงเวลา วิเคราะห์เก่ง มองอะไรตรงไปตรงมา มีความจริงใจต่อผู้อื่น สามารถพึ่งพาได้ พูดคำไหนคำนั้นไม่ค่อยโลภ ส่วนในด้านจุดอ่อนคือจิตขุ่นมัวร้อนรุ่ม ไม่มีความเมตตา ไม่เป็นที่น่าคบค้า สมาคมของคนอื่น และไม่มีบารมี ไม่มีความคิดสร้างสรรค์ สร้างวจีกรรมเป็นประจำ มีโรคภัยไข้เจ็บได้ง่าย การที่เป็นคนเจ้าโทสะนั้นเนี่ยนะคะ คนที่จะมาคบหาสมาคมด้วยนั้นก็ลำบากใจ เพราะไม่รู้ว่าพูดผิดพูดถูกใจเขาหรือไม่ เดี๋ยวก็โกรธกันไปเปล่าๆนะคะ เพราะฉะนั้นบุคคลที่ขาดคุณสมบัติของความเป็นผู้อดทนนั้นเองค่ะ จึงเป็นคนเจ้าโทสะ เมื่อเป็นอย่างนั้นการจะสร้างเหตุบุญบารมีต่างๆนั้นจึงเกิดได้ยาก ด้วยเหตุนี้นะคะ เราที่รู้ตนเองว่าขี้หงุดหงิดเจ้าโทสะแล้ว ก็ควรจะฝึกฝนตนเองและพยายามแก้ไข โดยเฉพาะในส่วนของวจีนั้น เป็นเหตุบาปที่ทำได้ง่ายมากเหลือเกินนะคะ และเป็นเหตุที่ทำให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บ หรือเป็นเหตุให้เกิดในที่ต่ำได้โดยง่าย ซึ่งเราก็ได้ศึกษาจากพระสูตรต่างๆ ในพระเถระและพระเถรีต่างๆ รวมทั้งพระอริยเจ้ากว่าจะมาเป็นพระอริยะในชาติปัจจุบันนั้นเนี่ย ก็ด้วยเหตุแห่งวาจาก็เยอะมาก ดังตัวอย่างนางอัมพปาลี เป็นต้น ส่วนในเรื่องของความคิดไม่ดีนั้นก็มีตัวอย่างนะคะ ก็คือท่านสุปพุทธกุฏฐิ ซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นได้ตรัสเล่าว่าภิกษุทั้งหลาย ชาติก่อนชายโรคเรื้อน ชื่อสุปพุทธะ เป็นบุตรเศรษฐีในกรุงราชคฤห์นี้เอง เขาออกไปยังสวนสาธารณะ ได้เห็นพระปัจเจกพุทธเจ้า นามว่าคัตตรสิกขี กำลังเดินบิณฑบาตในพระนคร เขาครั้นเห็นแล้ว จึงได้มีความคิดอย่างนี้ว่า ใครนี่เป็นโรคเรื้อน ห่มผ้าสกปรกเที่ยวไป แล้วถ่มน้ำลายเดินแซงไปทางด้านซ้าย เพราะผลแห่งกรรมนั้น เขาไม่อยู่ในนรก หลายร้อย หลายพัน หลายแสนปี เพราะเศษแห่งวิบากกรรมนั้นยังเหลืออยู่ เขาจึงเกิดเป็นชายโรคเรื้อน ยากจน กำพร้า ยากไร้ ในกรุงราชคฤห์นี้เอง เขาอาศัยธรรมวินัยที่ตถาคตประกาศไว้แล้ว ยึดมั่นศรัทธา ศีล สุตตะ จาคะ ปัญญา เขาครั้นได้อาศัยธรรมวินัยที่ตถาคตประกาศไว้แล้ว ยึดมั่นศรัทธา ศีล สุตตะ จาคะ ปัญญา หลังจากตายแล้ว เขาจึงไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์ เข้าถึงความเป็นผู้อยู่ร่วมกับเทวดาชั้นดาวดึงส์และรุ่งโรจน์เหนือกว่าเทวดาเหล่าอื่นในชั้นดาวดึงส์นั้นด้วยวรรณะและยศ สัมโพธิญาณในที่นี้หมายถึงมรรคสามเบื้องสูง คือสกทาคามิมรรค อนาคามิมรรค และอรหัตมรรค ซึ่งบุคคลที่ได้เป็นพระโสดาบันแล้ว จะต้องเข้าถึงความเป็นพระอรหันต์ในที่สุด และก็ก้าวไปสู่อนุปาทาปรินิพพานนะคะ ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบเนื้อความนั้นแล้ว จึงทรงเปล่งอุทานนี้ในเวลานั้นว่า บัณฑิตในโลกนี้เมื่อยังมีความบากบั่นอยู่ ควรละเว้นบาปทุกอย่าง เหมือนคนตาดี ละเว้นทางขรุขระฉะนั้น ค่ะ เรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่เราทั้งหลายนั้น ยังมีเหตุที่จะต้องทำกันอยู่นะคะ ตัวอย่างทั้งหลายที่เป็นไปในชีวิตของบุคคลในยุคอดีตนั้น เป็นเรื่องราวที่ควรจะเอามาใส่ใจพิจารณา ว่ามันเป็นเหตุที่เรานั้นควรฝึกฝนให้มีจิตเข้มแข็งเป็นผู้มีเมตตานะคะ โดยเฉพาะมีจิตอ่อนโยนต่อพระรัตนตรัย เมื่อเราศึกษาแล้วก็ต้องระลึกว่าการที่จะเป็นศิษย์ของพระตถาคตเจ้านั้น ต้องเป็นผู้มีความอดทน เมื่อเราอดทนด้วยกุศลจิตนั้นล่ะค่ะ โทสะก็จะค่อยๆเบาบางลง ด้วยเข้าใจว่าอกุศลที่เป็นโทสะจริตนั้นเกิดขึ้นเมื่อไหร่นำมาซึ่งความเสียหายฝ่ายเดียว แม้จะกล่าวออกมาเป็นวาจา หรือแค่ความคิดดังตัวอย่างที่กล่าวไปแล้วนะคะ และโรคภัยหลายชนิดนั้น ก็เพราะอาศัยบาปอกุศลที่เกิดจากโทสะจริตค่ะ วิธีแก้ไข สังเกตดูอารมณ์ตัวเองเป็นประจำ เจริญเมตตาให้มากๆ คิดก่อนพูดนานๆ และพูดทีละคำ ฟังทีละเสียง อย่าไปจริงจังกับโลกมากนัก เปิดใจกว้าง รับความคิดใหม่ๆ พิจารณาโทษของความโกรธ ต่อความเสื่อมโทรมของร่างกาย รวมทั้งต้องฝึกฝนการเจริญเมตตา หากเรารักตนเองมากเพียงไรนะคะ เราจึงจะเป็นผู้ที่รักผู้อื่นได้ หากเราไม่รักตนเองแล้ว เราจะเจริญเมตตาไปยังผู้อื่นได้อย่างไร เพราะฉะนั้นในความเข้าใจที่เห็นโทษของโทสะนั้นจึงเป็นเรื่องที่ทำให้เรานั้น เป็นผู้กล้าหาญที่จะฝึกฝนการเจริญเมตตานะคะ หากจะถามว่าเพราะเหตุไรจึงต้องพิจารณาให้เห็นโทษของความโกรธและอานิสงส์ของขันติ ตอบว่าเพราะการเจริญเมตตาคือพรหมวิหารนี้มีความประสงค์ก็เพื่อจะสลัดทิ้งเสียซึ่งความโกรธและให้บรรลุถึงซึ่งขันติคุณเป็นจุดสำคัญ ประกอบด้วยมีกฎความจริงอยู่ว่าใครๆก็ตามย่อมไม่อาจสละทิ้งซึ่งโทษที่ตนไม่ได้เห็นและไม่อาจที่จะบรรลุถึงซึ่งอานิสงส์ที่ตนไม่ได้รู้มาก่อนนะคะ หากเราไม่ศึกษาแล้วเราจะไม่รู้เลยว่าโทษของความโกรธมีมากมายเพียงไร โทษของการที่ไม่มีความอดทนก็คือไม่มีขันติคุณนั้นมีมากเพียงไรนะคะ ด้วยเหตุนี้จึงต้องศึกษาให้เข้าใจค่ะ พิจารณาโทษและความโกรธและอานิสงส์ของขันติ เพราะฉะนั้นก่อนแต่จะลงมือเจริญเมตตากรรมฐานนะคะ ในหลายๆท่านนั้นต้องพิจารณาก่อนดังนี้ บุคคลจึงต้องพิจารณาให้เห็นโทษของความโกรธเสียก่อน ทั้งนี้โดยอาศัยในที่พระพุทธองค์ตรัสสอนไว้เป็นหลักอาทิ เช่น อาวุโส คนที่โกรธขึ้นมาแล้ว ถูกความโกรธครอบงำแล้ว มีจิตอันความโกรธยึดครองไว้แล้ว ย่อมอาจล้างผลาญชีวิตของกันและกันได้ทีเดียว และต้องพิจารณาให้รู้อานิสงส์ของขันติ ทั้งนี้โดยอาศัยนัยยะที่พระพุทธองค์ตรัสสอนไว้เป็นหลัก อาทิเช่น ขันติคือความยับยั้งใจไว้ได้ เป็นธรรมะเครื่องเผาบาปให้เหือดแห้งชั้นเยี่ยม เรายกย่องบุคคลผู้มีขันติเป็นกำลัง มีขันติเป็นกองทัพว่าเป็นพราหมณ์ คุณธรรมที่จะเป็นเครื่องป้องกันความฉิบหาย และนำไปซึ่งประโยชน์อันยิ่งใหญ่มาให้แก่ตนและคนอื่น ที่จะประเสริฐวิเศษยิ่งไปกว่าขันตินั้นย่อมไม่มี ผู้มีขันติจึงมีความอดทนที่จะก้าวไปสู่ความดีงามประเภทต่างๆได้โดยไม่ยากนะคะ และในเรื่องของเมตตานั้นอานิสงส์มีอยู่สิบเอ็ดข้อใช่ไหมคะ ซึ่งเราก็คุ้นชินกันดีค่ะ หนึ่ง ย่อมหลับเป็นสุข สอง ตื่นเป็นสุข สาม ไม่ฝันลามก สี่ ย่อมเป็นที่รักของมนุษย์ ห้า ย่อมเป็นที่รักของอมนุษย์ หก เทวดาย่อมรักษา เจ็ด พ้นจากไฟ ยาพิษ และคมศาสตรา แปด มีจิตเป็นสมาธิเร็ว เก้า มีผิวหน้าผ่องใส สิบ ย่อมไม่หลงตาย สิบเอ็ด เมื่อไม่แทงตลอดธรรมอันยิ่งยวด ย่อมเข้าถึงพรหมโลก ค่ะ เราจึงควรที่จะละความโกรธด้วยการเจริญเมตตา และที่สำคัญก็คือฝึกเป็นผู้มีขันติ มีความอดทนอดกลั้น ซึ่งเป็นตบะอย่างยิ่งค่ะ ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน ด้วยสัจจะวาจานี้ หม่อมฉันทั้งหลายเชื่อมั่นว่าจะเป็นปัจจัยในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้น แด่สรรพสัตว์ทั้งสามสิบเอ็ดภพภูมิ ขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดี อนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้น เพื่ออนุปาทาปรินิพพานโดยพลันโดยทั่วกันค่ะ กราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่าน ด้วยความเคารพอย่างสูง กราบสาธุ สาธุ สาธุเจ้าค่ะ ค่ะ